สวัสดีท่านสมาชิกทุกท่านนะครับที่
ครับ ครับสวัสดีครับอาจารย์ปู
ติดตามดู พระอย่างไรถึงพระจะแท้นะครับต้องมาศึกษาร่วมกันนะครับเพราะว่าข้อมูลความจริงนั้น ก็รู้ความจริงทั้งหมดแล้วนะครับขอให้สมาชิกทุกท่านนั้นได้ศึกษาร่วมกันนะครับครับพี่ครับ
ครับครับยินดีเลยครับนะวันนี้ก็ พูดง่ายๆเป็นของดีที่ถูกลืม นะ คำคำนี้ยังใช้ได้นะอาจารย์ปู อ่ะครับก็ยินดีนะวันนี้ที่ว่าได้มาคุยเรื่องพระผงญาณวิลาศ ของหลวงพ่อแดง ชื่อจริงๆอะพระผงญาณวิลาศเพราะว่าหลวงพ่อแดงท่านไม่ค่อยอยากให้เรียกสมเด็จเพราะว่าท่านยังไม่เป็นสมเด็จตอนที่สร้างนะนี่ก็เกริ่นกันไว้คร่าวๆแต่วันนี้หลักๆจะมาคุยเรื่องเนื้อ
อ๋อ เป็นเนื้อ
นะอ่าเรื่องเนื้อเรื่องพิมพ์ดีไหมอาจารย์ปู
พิมพ์ใช่ใช่ใช่
อ่าอ่านะคือพระหลวงพ่อแดงเนี่ยหลักๆอ่ะ ที่เจอเจอมานะฮะคือเราจะไม่ว่าของใครดีหรือไม่ดีนะแต่เนี่ยคือพระที่สร้างเนี่ยคือร้อยตำรวจโทประสงค์เจิมพร ท่านสร้างมานะคือแล้วผม
ใช่ ใช่
ไปรู้จักกับท่านผมก็เรียกท่านพ่อนะท่านก็บอกว่าเออดำรงศักดิ์พระที่พ่อสร้างเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีใครรู้จักน่าจะโดนบิดเบือนมั่งอะไรมั่งนะแต่ท่านก็บอกว่าเออ
ใช่
ก็ไม่มีใครอ่ะที่ว่าจะเออจะไป ถ่ายทอดให้ คนรุ่นหลังได้รู้ว่าเออนี่พระนี่มาเป็นยังไงเนื้อยังไงบางคน ก็ว่าเอ๊ะทำไมพิมพ์ตื้นมั่งอะไรมั่งใช่ไหมอาจารย์ปู
ใช่ใช่ตัวนี้
อ่าอ่า อ่าแล้วตอนนี้คือว่าวันนี้อาจารย์ปูคือว่าเพื่อนเพื่อนสมาชิกอยากรู้เรื่องพิมพ์ใช่ไหม
ใช่อยากรู้เรื่องพิมพ์แล้วก็อยากรู้ว่า
อ่า อย่าง
พระนั้น สร้างมานั้นพิมพ์ตื้นจริง และข้อมูลนี้จะได้บอกให้ทุกคนได้รู้กัน
ครับ ครับ ครับอ่าอ่าคำว่าพิมพ์ตื้นนะอาจารย์ปูนี้นะคือว่าพระสมัยก่อนน่ะคือใช้มือมือล้วนๆเลยพระเนรในวัดอ่าแล้วก็พ่อร้อยตำรวจโทประสงค์เจิมพร
วันนี้ ใช้มือล้วน
แล้วก็คุณสัมพันธ์เชี่ยวนาวินคือคือพี่น้องเชี่ยวนาวินน่ะที่มีกันสองสามคนน่ะก็มามาช่วยกันทำที่วัดแต่ทำเสาร์อาทิตย์เพราะเขาเป็นข้าราชการกัน
อ๋อ มาช่วยกันทำ
อืมนี่นะ
แต่ เรื่องราวของพระนั้นว่าอยู่กับใครนั้นก็ตอนนี้ได้ข้อมูลมาเยอะแล้วว่าอยู่กับคนนั้นคนนี้แต่ว่าหลังจากโควิดไปนั้นคงจะได้ถ่ายทอดวิชานั้นอีกอย่างหนึ่งให้คนได้รับรู้จริงว่าคนที่สร้างนั้นยังมีชีวิตอยู่และไม่มีชีวิตอยู่ดำรงบอกได้ไหมว่ามีใครบ้าง
ครับ ครับ ก็ก็อ่ะอันนี้อันนี้เอาเอาเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
นะคลิปหน้านะ
อ่าอาจจะรวมรวมชื่อคือคือที่เสียชีวิตแล้วไปเยอะแล้วนะก็ตั้งแต่มีตลกรุ่นใหญ่ดาวน้อย
ดาวน้อย
สมัยคนเตียวตัวอ้วนๆอ่ะสมัยก่อนนะฮะ
อ๋อ
อ่า ก็ที่ร่วมกันสร้างนี่ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะแต่วันนี้จะคุยแต่แต่เรื่องพิมพ์พระกันก่อนนะแต่ว่าประวัติการผู้สร้างเดี๋ยวคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆตามและเดี๋ยวจะมาแจ้งให้เพื่อนๆทราบอีกทีหนึ่งนะ
เนาะคลิปพระกันก่อน เพราะว่าบางท่านนั้นก็ยังข้องใจอยู่แล้วก็สมาชิกทุกท่านนั้นก็ได้ส่งภาพถ่ายนั้นมาให้ดูแต่เราก็ได้ยืนยันไปแล้วว่า
ครับ อ่ามีมีมี ครับ
ไม่ทัน
อ่าครับนี่
ของหลวงพ่อแดงร้อยตำรวจโทประสงค์เจียมพรนั้นซึ่งพระนั้นซึ่งเขาได้เลียนแบบได้เหมือนแต่เนื้อตึง
ครับ อ่า อ่าถูกต้องคือพระหลวงพ่อแดงหลักๆเลยนะฮะเนื้อจะไม่ตึงนะอาจารย์ปู และก็พิมพ์ถ้าลึกคมชัดเกินนี่จะไม่ใช่เพราะพระหลวงพ่อแดงผสมดินทรายจาก วังไกลกังวลนะฮะเนื้อจะออกฟูฟูนะฮะ
มองไกลกังวล เนื้อฟู
อ่าเนื้อจะออกฟูฟูเนี่ยเนี่ยลักษณะเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยฮะนี่นะคือคือตัวอย่างให้ดูง่ายๆนะฮะนี่ถือว่ากดได้ชัดมากเลยฮะ
ถ้า ถ้าถ้าความจริงอย่างนี้นะถ้าได้เปิดเผยไปแล้วก็ทุกท่านนั้นได้รู้ก็ เข้าใจแล้วว่าหลวงพ่อแดงนั้นถ้าท่านดูคลิปนี้แล้วก็มาศึกษาร่วมกันนั้นท่านจะได้ของดีจริงเลยรอบนี้
ถูกต้องครับคือคือพูดง่ายๆนะอาจารย์ปูคือคนที่รักหลวงพ่อแดงศรัทธาหลวงพ่อแดงคือไม่หลงทาง
หลงทาง
คือหลงทางมาเยอะแล้วพูดง่ายๆนะ <laughs> นี่นี่ที่ว่านะฮะก็ก็ถึงถึงเวลาที่ว่าเหมือนก่อนที่หลวงพ่อก่อนก่อนที่พ่อประสงค์เจิมพรจะเสียชีวิตนะท่านเคยฝากไว้นะท่านจุดธูปใช่ไหมอาจารย์ปูจุดธูปเลย
อ๋อ จุดธูปไว้
อ่าท่านสาปแช่งเลยใครที่เอาพระท่านไปบิดเบือน อ่าพระท่านสร้างมาเนี่ยคือบางคนว่ามีรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นเสริมของท่านมีรุ่นเดียวครับ
มีรุ่นเดียว
อ่ารุ่นเดียวไม่มีรุ่นหนึ่งรุ่นสองท่านสร้างมาเก็บมวลสารมาตั้งหลายสิบปีแล้วมาเริ่มสร้างตั้งแต่ปีศูนย์เก้า
แต่ ศูนย์เก้า
อืมนี่ผมบอกไว้เลยบางคนเนี่ยว่าเอ้ยออกมามันมีรุ่นหนึ่งรุ่นสองพระผงญาณวิลาศไม่มีครับมีรุ่นเดียวครับ
รุ่นเดียว
แต่มีหลายพิมพ์อ่าหลายพิมพ์
หลายพิมพ์ แต่ว่าถ้าร้อยตำรวจโทสงเจิมพรนั้นได้จุดธูปสาปแช่งไว้จริงนั้นถ้าใครคิดจะทำนั้นขอให้เลิกนะครับ
อ่าถูกต้องครับถูกต้องและก็มีอันเป็นไปนะฮะหลายรายแล้ว ที่บิดเบือนพระของของที่ว่าร้อยตำรวจโทประสงค์เจิมพรสร้างมีอันเป็นไปครับ นี่จริงๆคือคนที่ทำอ่ะเขาจะรู้อยู่และไอ้คนที่ว่าไปก๊อปปี้และบิดเบือนจากว่าเอ้ยของพ่อสร้างนี่เป็นของเสริมคนนั้นน่ะมีอันเป็นไปแล้ว
มีอันเป็นไปแล้ว
คือเขาจะรู้ครอบครัวเขาจะรู้อยู่แต่ว่าผมไม่เอ่ยแล้วกันนะผมไม่เอ่ยแล้วกันคือคนจะรู้อยู่แก่ใจ
แต่ว่า รู้ข้อมูลจริงแล้วก็เก็บไว้
ครับ ครับผม
แต่บางท่านนั้นคงจะไม่รู้
ครับเอา
พ่อนั้นได้บอกกับพี่ก็หลายเรื่องราวพี่ก็เล่าอีกสักนิดหนึ่งนะพี่นะ
ได้ได้ครับอาจารย์ปูครับคืออย่างน้อย คือว่าคนที่จะเข้ามา เล่นนะพูดง่ายๆนะเล่นหลวงพ่อแดงอ่ะนะภาษาพระเรียกๆอ่ะจะได้ไม่หลงทาง
ใช่ ใช่
นะนะปูจะถามเรื่องอะไรลองถามมานะผมก็จะถ่ายทอดตามที่ว่า พ่อให้ ให้คำพูดกับผมไว้ว่าเออดำรงศักดิ์เองไปช่วย เปิดเผยให้พ่อหน่อยอะไรเงี้ย
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้
ครับ
จะได้ชัดเจนขึ้น
ครับ
เพราะว่าบางครั้งนั้นเราก็ เอาให้ดูแต่พระ
ครับ
แต่ความจริงนั้นไม่ได้เล่าเรื่องประวัติอะไรให้ฟังสักนิดหนึ่งแต่วันนี้ก็ต่อไป
ครับ ครับ
อย่าบิดเบือนอะไรเลยเพราะว่าความจริงนั้นก็เป็นความจริงอยู่แล้ว
ครับครับใช่ครับคือการสร้างพระเนี่ย ยุคก่อนนะอาจารย์ปูคือว่าไม่ใช่ใช้เครื่องทำเหมือนปัจจุบันใช่ไหมฮะ
ใช่
คือสมัยนั้นทำอ่ะคือปั๊มกันเองในวัด
ปั๊มกันเอง
อ่าพระเนนช่วย
หลวงพ่อยังตำเลย
เออเห็นไหม
หลวงพ่อน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้านะเราจะเอารูปที่ว่าหลวงพ่อแดงโขลกมวลสารเนี่ยแล้วก็ร้อยตำรวจโทประสงค์จอมพรยศขนาดนั้นนะ
อืม ใช่
นะยศขนาดนั้นน่ะก็อยู่ข้างๆนี่แหละฮะก็เดี๋ยวจะนำมาเสนอไปเรื่อยๆคือถ้าเล่าวันนี้วันเดียวนี้นะผมว่าพรุ่งนี้เช้าก็ไม่จบ
ไม่จบเพราะว่า
ครับ
เรื่องนี้น่าฟังด้วยแล้วก็เป็นเรื่องจริงเพราะว่าไม่ได้มาแต่งเรื่องราวอะไร
ครับครับผม ครับเรื่องจริงครับ ครับ
มีแต่เรื่องจริงๆมาเล่าในวันนี้เพราะว่า ถ้าใครฟังคลิปนี้แล้วก็ ก็ติดตามกันเรื่อยๆ
ครับ
จะรู้ความจริงทั้งหมด
ครับถูกต้องครับคือว่าคนที่ว่าศรัทธาหลวงพ่อแดงแล้วเนี่ยคือว่า เอ๊ะพระผงญาณวิลาศนี่บางบางบางคนเอา เหมือนเหมือนคลิปที่เรานำเสนอไปอ่ะอาจารย์ปู เอามาแบบสวยกริบเนื้อตึงเปรี้ยและพิมพ์ลึกปั้วนะนั่นคือ อ่ะอย่าว่าว่าการโจมตีนะแต่ว่าพระที่พ่อสร้างอ่ะ ไม่มีฮะอย่างนี้ไม่มี
ไม่มีที่ว่าใส่กล่องใส่อะไรก็
ครับไม่มีครับ อ่าไม่มีสมัยก่อน
จะยืนยันไว้ว่าไม่มี
ครับ ครับกล่องนี่มาทำทีหลังอ่ามาทำทีหลังทั้งนั้นเลย
ในการใส่กล่อง แต่ก่อนท่านทำเสร็จท่านก็ตาก
เนี่ยเนี่ยทำเสร็จแล้วสมัยนั้นนะพระเนนนะฮะคือทำกันแบบถาดรู้ถาดถาดสังกะสีอะ
ตากสังสี
สมัยก่อนนะและเอาหนังสือพิมพ์ปูปูรองแล้วก็เอาไปตาก
ตาก
ตากเนี้ยแต่วิธีการตัดนี่ก็ไม่ได้ตัดด้วยเครื่องสมัยนั้นนะอาจารย์ปูใช้มีด
ได้ตัดด้วยเครื่อง
ใช้มีดตัดเอาตัดกันอย่างเงี้ยทำทำเงี้ยทำบางองค์ไหมสวยบางองค์ก็
ใช้มีด
บิดเบี้ยวเนี่ยบางองค์เนี่ยอันไหนครกไหนมวลสารเยอะก็เนี่ยไม่หนาเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะแต่แต่เดี๋ยวรายละเอียดเรื่องจุดแดงๆบางคนสงสัยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ค่อยค่อยนำเสนออีกทีแต่คลิปที่แล้วก็สร้างไปแล้ว
บางบางบางองค์ที่หนานั้นก็อาจจะมวลสารก้นครก
เหมือนใช่ใช่เหมือนเหมือนมันอยู่ก้นครกแล้ว
ใช่มันอาจจะเหนียวหนืดอะไรอย่างนี้
อัดเข้าไปเลย ครับผมครับ
เขาก็ใส่อัดลงไป
ครับ ครับถูกต้องครับ
แล้วก็หลวงพ่อแดงนั้นก็มีลูกอมด้วยลูกอมนั้นก็ ไม่มีนะอุอะไรไม่มี
ไม่มีฮะแต่ส่วนมากจะเป็นสองสี
เพราะว่า สองสีส่วนมากจะเป็นสองสี
อ่า สองสีฮะเนี่ย
จะไม่มีอุลงไปด้วย
คือเขาทำไว้ใช้กันเอง
แต่พูดง่ายๆจะไม่มียัน
ไม่มียันฮะไม่มียันแต่คนลูกศิษย์ลูกหาที่ว่า
ครับ
เคยร่วมสร้างด้วยกันนี่จะรู้ว่า เป็นที่ว่าเนื้อที่เหลือเล็กๆน้อยๆก้นครกแล้วก็พ่อเขาบอกไม่อยากให้เสียของเนี่ยก็เลยมาปั้นเป็นลูกเอามาทำแบบแต่ว่าเอกลักษณ์เฉพาะเอกลักษณ์นะไม่ใช่สีเดียวจะเป็นสองสี
สองสี
อ่าสองสีส่วนมากจะดำกับแดงนี่นะ
แต่เนื้อนี้จะดูง่ายเนื้อเนื้อจะไม่ตึง
ง่ายง่ายครับ ครับผมครับ
นะเนื้อเนื้อจะออกแบบยุ่ยๆหน่อย
ยุยยุยฟูฟูหน่อย
ฟูๆหน่อย
ครับเพราะมันมีส่วนผสมของทรายไกลกังวล
อันนี้คือ เนื้อของ หลวงพ่อแดงโดยตรง
ครับผม
พระผงญาณวิลาศ
ครับ
ก็ให้สมาชิกทุกท่านนั้น ได้รับฟังกันวันนี้แล้วก็ตามคลิปต่อไปนะครับว่าคลิปต่อไปนั้น จะได้ เล่าเรื่องราวอีกมากมายให้ฟังเพราะ
ครับ
บางครั้งนั้นก็ยังไม่ได้บอกข้อมูลแบบทั้งหมด
อย่างอย่างครับอย่างอีกก็ผมบอกเลยถ้าเล่าเนี่ยเนี่ยตอนนี้พรุ่งนี้เช้าก็ยังไม่หมดเรื่องราวนะ แค่พิธีปลุกเสกกว่าจะเอาออกมาจำหน่ายอาจารย์ปูเชื่อไหมสองร้อยกว่าครั้ง
สองร้อยกว่าครั้ง
อ่ะคิด อ่าแล้ววัดทั่วประเทศไทยไปหมดตั้งแต่ใต้เหนือเหนือยันใต้อ่ะเนี่ย
แล้วก็
สองร้อยกว่าครั้งบันทึกไว้เนี่ยในหนังสือเล่มนี้นะเดี๋ยว
พระ พระพระผงวิลาศนี้ก็คงแจกทางอะไรนะมีแจก
ใช่ฮะ นี่ ไปถึงโคราชไปสร้างวัดไปสร้างเมรุที่โคราชก็มีอยู่บัวใหญ่
ทางโคราช ทางเหรียญนั้นถ้าแจกเหรียญนั้นทางโคราชเขาจะตอกสัญลักษณ์ของ
ก็ อ่าตกหนึ่งไว้เลขหนึ่งไว้ว่า
เลขหนึ่งไว้
อ่าออกจากเขาเอามาให้สร้างวัดที่นี่นะไปสร้างเมรุที่บัวใหญ่เดี๋ยวจะนำเสนออีกทีหนึ่งประวัติเนี่ยอยู่ในนี้หมดเลยนะฮะสมัยนั้นนะสมัยนั้นไม่ค่อยได้ไม่ค่อยมีการบันทึกแต่ว่าร้อยตำรวจโทประสงค์เจริญพรท่าน
บัวใหญ่
อินเตอร์หน่อยสมัยนั้นนะนะท่านเป็นข้าราชการและเป็นนายตำรวจ ก็บันทึกเป็นข่าวดังไว้เงี้ยครับนี่
ก็ได้เก็บข้อมูลไว้ เก็บข้อมูลไว้เป็นหลักฐาน
ครับ นี่แหละครับ
คนสร้างคนอะไรก็ชื่ออะไรอยู่ในนี้หมดเลย
อยู่ในนี้หมดฮะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะถ้าถ้าถ้ามีโอกาสและมีทุนสักหน่อยนะผมจะทำหนังสือเล่มนี้ออก
อยู่ในนี้หมด ออกแจก
เผยแพร่แจกเลย
แจกกับ
เป็นวิทยาทานเลย
สมาชิกทุกท่านเลย
อ่าอ่าอ่าถูกต้องครับดีมากอาจารย์ปูเนี่ยผมก็คิดว่าจะทำแจกให้สมาชิก
เพราะว่า คือหนึ่งอยากให้ลูกศิษย์ของท่านนั้นได้หนังสือนี้
ครับ
ทุกคน
ทุกคนเลยครับ
เราจะทำแจก
ครับไม่มีการจำหน่ายนี่จะทำแจกเลยฮะเป็นวิทยาทาน
อาจจะ หลังจากโควิดถ้าตั้งชมรมเสร็จก็คงจะได้แจกหนังสือครับของหลวงพ่อแดงโดยตรงเนาะ
เนี่ย อ่า ครับครับ ครับ นี่แหละครับดีมากเลยดีมากเลยนะคือความจริงจะได้ปรากฏ
ใช่
นะครับความจริงจะได้ปรากฏ
เพราะว่า ถ้าพูดตามตรงนะไม่ได้โจมตีใครนะ
ครับ
กรรมการแต่ละคนก็อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวของกรรมการ
ครับ
นะเพราะว่าอาจจะมีผลประโยชน์มาเกี่ยวข้องกัน
ครับ อ๋ออาจารย์ปูพูดตรงประเด็นไอ้นี่
นี่พูดตรงๆเลยนะ
มันมีผลประโยชน์ใช่
แต่ว่าข้อมูลจริงๆนั้นทำไมท่านไม่เอามา
ครับ
บอกเล่ากันฟัง
ผมพูดตรงๆนะที่พ่อสร้างตั้งแต่แรกนะที่พ่อให้ให้ผมพูดไว้เลยนะพ่อจริงๆพ่อไม่ได้จำจะอยากจำหน่ายด้วยอย่าทำไว้แจกให้ข้าราชการตำรวจส่วนมากอ่ะท่านเป็นตำรวจทหารนี่นะ คืออย่าแจกให้ไว้ไว้คือว่าแล้วแต่ใครจะทำบุญอะไรเงี้ยท่านไม่ได้จำเพาะเจาะจงจะต้อง นี่องค์เท่านั้นเท่านี้ท่านท่านท่านคุยกับผมปรารภกับผมแล้วว่าท่านไม่มีความคิดอย่างนั้นที่ท่านสร้างนะ
ยัง
สร้างด้วยความศรัทธาหลวงพ่อแดงคือท่านโดดร่มลงมาและร่มไม่กลางอาจารย์ปูคิดดูปาฏิหาริย์มีไหม
ใช่ ต้องไปกลาง
ตั้งแต่นั้นมาท่านก็ ศรัทธาหลวงพ่อแดงท่านก็เลยสร้างนี่ฮะ
ศรัทธา เพื่อจะหามวลสารได้นี้ยากจริงๆเนาะมวลสาร
แล้วมวลสารที่สันโอ้โห มวลสารกว่าจะได้นะคุณอาจารย์ปู
ใช้เวลาเป็นสิบปีเลย
เป็นสิบปีฮะกว่าจะรวมได้อะมีทั้งสมเด็จวัดระฆังวัดช้างให้
สิบปี
โกเงินวัดคลองเตยโอ้ถ้าสาธยาตั้งแต่คลิปแรกๆถ้าใครชอบคลิป
ใช่ อย่างอย่างนั้นก็
แรกจะรู้
ก็ขอจบคลิปนี้เท่านี้
อ่าได้ครับ
นะครับสมาชิกทุกท่านครับ
ได้ครับ ครับ
พบกันอีกคลิปหนึ่งจะมีความรู้กว่านี้อีก
ครับอย่างนั้นเอาอย่างนี้แม่เดี๋ยวเอาเบอร์โทรให้ไว้เผื่อเพื่อนเพื่อนอย่าเอาเอาเบอร์โทรอาจารย์ปูก่อนแล้วเดี๋ยวเบอร์โทรผมไว้เผื่อ ท่านใดอยากจะโทรสอบถามโดยตรงก็ได้นะได้ไหม
ครับผม
อ่าเอาเบอร์เบอร์ของอาจารย์ปูเบอร์อะไรฮะ
เดี๋ยวให้อาจารย์ดำรงลึกได้ครับ
อ่าศูนย์แปดสี่สามสองหกหนึ่งแปดสามศูนย์ครับ
เพื่อจะมาสอบถามว่า
อ่านะฮะอธิบายครับ
พระ หลวงพ่อแดงนั้น
ครับ
แท้หรือไม่แท้ให้คำตอบได้ที่นี้
อ่า ครับผมครับ
เพราะว่าไม่มีผลประโยชน์นะครับ
ครับไม่มีครับไม่มีเอาความจริงมาเผยนี่ฮะคือจะได้เป็นอานิสงส์ได้เป็นบุญที่ว่าพ่อเขาความเจตนาที่เขาสร้างแล้วจะได้ออกไปตีแผ่ไปบิดเบือนเขาคนที่สร้างเก็บมวลสารเป็นสิบปีเนี่ยคิดดูนะคุณปู
ครับ
เนี่ยจะไม่ล่ะ
อย่างนั้นก็ลาสมาชิกเท่านี้นะครับ
อ่ะได้ครับได้ครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ